สามความลับที่แบรนด์ระดับโลกทำกันมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ความลับข้อที่หนึ่งนะคะ แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์นะคะ จะสร้างการ loyalty ให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อให้ลูกค้านะคะที่มาซื้อสินค้าของเขาเกิดการซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกประทับใจในแบรนด์ของเขาค่ะ ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์นะคะจะให้ความสำคัญกับการ loyalty ลูกค้าเป็นอย่างมากค่ะ อย่างเช่น Starbucks หากเพื่อน ๆ นะคะ เคยไปทานกาแฟ Starbucks เพื่อน ๆ จะเห็นว่าพนักงานจะถามชื่อเพื่อน ๆ แล้วก็เขียนชื่อเพื่อน ๆ ลงไปในแก้วใช่ไหมคะ มันทำให้เพื่อน ๆ รู้สึกประทับใจในแบรนด์ของเขาถูกต้องไหมคะ ความลับข้อที่สองค่ะ คือการที่แบรนด์แต่ละแบรนด์นะคะ สร้าง storytelling ของเขาค่ะ อย่างเช่นหลุยส์วิตตองหรือโคโค่ชาแนลนะคะ เขาจะมี story มีเรื่องราวที่เขาจะเล่าเรื่องราวของแบรนด์ของเขาให้เป็นที่จดจำค่ะ ดังนั้นเมื่อเออลูกค้านะคะที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาไปเห็น story ไปเห็นเรื่องราวของเขานะคะ ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้น่าสนใจแล้วอยากจะไปซื้อสินค้าของแบรนด์นี้ เพื่อให้เกิดความประทับใจของแบรนด์ค่ะ ความลับข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่แบรนด์แต่ละแบรนด์นะคะทำให้ภาพลักษณ์ของเขาหรือสัญลักษณ์ของเขาเป็นที่จดจำค่ะ เมื่อเราเห็นนะคะภาพลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของแบรนด์นั้นนะคะน่าซื้อน่าค้นหา มันจะทำให้ลูกค้านะคะเกิดการที่อยากจะซื้อสินค้าของแบรนด์นั้นค่ะ ดังนั้นนะคะแบรนด์ใหญ่ ๆ ระดับโลกหลาย ๆ แบรนด์นะคะ จึงให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์และก็สัญลักษณ์ของแบรนด์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะครูดรพิมพ์ก็กำลังทำคอร์สเรียนออนไลน์ ปั้นแบรนด์ออนไลน์ให้ได้เงินล้านอยู่นะคะ ในคอร์สนั้นนะคะจะสอนเกี่ยวกับการทำแบรนด์สินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เครื่องสำอางหรือตลาดอื่นๆนะคะ สามารถนำเทคนิคที่ครูดรพิมพ์ถ่ายทอดนะคะ ไปใช้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมา private coaching เป็นการส่วนตัวกับครูดรพิมพ์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะคอร์สเรียนออนไลน์ครูดรพิมพ์ทำราคา Early Bird จากราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วน private coaching ส่วนตัวนะคะ ในการวางแผนธุรกิจร่วมกัน แล้วก็นำเทคนิคของครูดรพิมพ์นะคะ ไปสร้างยอดขายนะคะ ไปทำการตลาดของคุณนะคะ จากราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เหลือเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามครูดรพิมพ์มาได้เลยค่ะหากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามครูดรพิมพ์ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ